เหตุการณ์สยดสยองซึ่งปรากฏต่อหน้าทุกคนตลอดคืน เหตุการณ์ที่ฝังอยู่ในความทรงจำซึ่งเกิดขึ้นต่อหน้าข้าพเจ้าดูเหมือนมีความสับสนวุ่นวายมากมายและการต่อสู้กันของกองทัพผู้ส่งข่าวของพระเจ้ายืนต่อหน้าข้าพเจ้าและกล่าวว่าเรียกครอบครัวของเจ้าเราจะนำท่านตามเรามาเขานำข้าพเจ้าเดินลงสู่ช่องทางที่มืดมิดผ่านป่าตอนนั้นผ่านทะลุรอยแหว่งของภูเขาและพูดว่าที่นี่เจ้าจะปลอดภัยมีคนอื่นอีกซึ่งถูกชักจูงไปสู่ที่สันโดษแห่งนี้ผู้ส่งข่าวจากสวรรค์พูดว่าเวลาแห่งความยากลำบากมาถึงแล้วเหมือนขโมยที่มาตอนกลางคืนตามที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเตือนท่านว่าสิ่งนั้นจะมาถึงในเวลาแห่งความทุกข์ยากถ้าประชากรของพระเจ้าไม่ได้สารภาพบาปความทรมานอย่างเจ็บปวดและสยดสยองซึ่งปรากฏต่อหน้าพวกเขาจะถูกครอบงำพวกเขาทำให้หมดหวังความไว้วางใจของเขาถูกตัดขาดและไม่มีความมั่นใจที่จะร้องวิงวอนพระเจ้าเพื่อการปลดปล่อยแต่ระหว่างที่เขามีความรู้สึกจากส่วนลึกว่าไม่มีค่าไม่สามารถปกปิดความผิดที่ปรากฏได้ความบาปของพวกเขาถูกลบออกไปก่อนถึงการพิพากษาพวกเขาจะไม่สามารถจดจำมันได้วาระแห่งความทุกข์ยากจะมาถึง